มาอยู่ในออฟฟิศวันนี้นะคะตื่นแต่เช้ามืดมาเลยนะคะ
เอา
ค่ะ เชิญค่ะพี่ตอนนี้ตลาดประเทศไทยเขาก็พัฒนาการเยอะนะเขาจะมี option มากขึ้นพี่มีดอลลาร์บาทแล้วล่ะแล้วก็จะเติมทองคำให้กับนักลงทุน่
ครับ ที พี่พูดไปแล้วก็คือว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าหุ้นไทยอ่ะแล้วตราสารอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหุ้นไทยอ่ะมันไม่ดี
อืม ฮะ
มันไม่แฟร์ นะฮะแต่ถ้าเราไปเล่นค่าเงินเนี่ย
อืม
มัน gearing มันก็ต้องตรงกับ อัตราแลกเปลี่ยนในต่างประเทศแหละใช่ไหมฮะหรือเราไปเล่นทองคำเล่นเงินเนี่ย
ใช่ แบงก์กรุงไทยเป็นเจ้าภาพ
มันก็ต้องไปมี
<coughs>
market maker ให้ตรงอ่ะแบบเนี้ยมันก็จะอะไรที่เป็นสากลเนี่ย
ตัวใหญ่
มันแปลว่าเรากำลังไปเล่นถ้าเราเล่นชนะทั้งประเทศเนี่ยมันแปลว่าเงินเข้าประเทศนะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยมันแปลว่าต้องเข้าใจว่านะครับเรากำลังเล่นกินเงินกันเอง
ค่ะ
แล้วมันกลายเป็นว่าเจ้าสัวมากินเงินพวกรายย่อยซึ่งกำลังจะตาย
อืม
อันนี้คือความเป็นจริงในตลาดไม่ใช่ว่าตลาดหุ้นไทยไม่ดีคือส่วนที่เกี่ยวกับต่างประเทศมันดีหมด
ค่ะ อ่า
การออก option มาไม่ว่าจะเป็นทองนะฮะ
อืม
หรือจะเป็นค่าเงินเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะทำให้คนเนี่ยเล่น
หาเงิน ค่ะ
future แล้วสามารถที่จะ ยอมรับผลขาดทุนในระดับหนึ่งได้แล้วก็มีเครื่องมือที่เป็นสั้นๆก็ทำให้ตลาดมันมี
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นจุดเด่นของเราเรื่อง
สีสัน
future
คึกคัก
แต่ไอ้อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับหุ้นไทยอ่ะก็ยกเลิกไปซะ
ค่ะ
TW อะไรพวกนี้มันเอาเปรียบนักลงทุนนะฮะ อันนี้มันคนที่ได้มันคือโบรกเกอร์โบรกเกอร์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าลูกค้าตายหมดก็อยู่ไม่ได้นะครับมันพิสูจน์แล้วนะครับ คือเราพัฒนาไปพี่ก็เห็นว่าพี่ไม่เคยพูดถึง ผู้จัดการตลาดทรัพย์คนนี้หรือประธานตลาดหุ้นในทางไม่ดีเลยนะพี่ว่าเขามาเนี่ยดีละเขาเห็นทางเขาเห็นช่องนะฮะ
ค่ะค่ะ อืม
นะครับส่วนที่
ให้โอกาสเลือกนักลงทุน
พี่เห็นใจเขาก็คือว่าเอาหุ้นเน่าเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำไงเพราะมันเป็นอำนาจของกลตในการไฟลิ่ง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ส่วนกลตก็ไม่รู้จะทำไงเพราะกฎมันเขียนไว้แบบนั้นทุกคนก็ทำตามกฎ อันนี้ก็ไม่ถึงว่าเรามองทุกอย่างเป็นบวกนะฮะแต่ก็ต้องแก้ไขกฎของตลาดในการให้หุ้นเข้าตลาดเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่มีคุณภาพเป็นหุ้นสมัยใหม่ไม่ใช่หุ้นเก่าๆมันก็จะกลายเป็นว่านักลงทุนก็เบื่อตลาดหุ้นไทยคราวนี้ไปไกลเลยนะเดี๋ยวก็อาจจะไป
ค่ะ อืม
อย่างทองเนี่ยถ้าเราไม่ยืดเวลาออกไปถึงตีสามคนก็ไปเทรดในแพลตฟอร์มนะฮะไปเทรดใน
ค่ะ
Forex แล้วก็ไปถูกโกง
อืม
ถูกไหมฮะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพี่ว่าเขาเริ่มเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้วไม่ในทางดีขึ้นใครทำดีเราก็ต้อง
ค่ะ อา
นะฮะ
ส่งเสริมค่ะ
ชมเชยนะฮะไม่ใช่ว่า
อืม
จ้องที่จะด่าอย่างเดียวเขามีการเปลี่ยนแปลงดีมากในผู้จัดการตลาดทรัพย์คนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนคุณบอกอ่ะเมื่อก่อนเห็นด่าเขามาด่าคนเก่าไง
ค่ะ
คุณเกษราเนี่ยพี่ก็ไม่เคยด่าเขาพี่บอกเนี่ยเขาเป็นคนเอา
แก
future มาเขาดีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตลาดพัฒนาตลาดที่
แต่รุ่นที่แล้วเนี่ยมันไม่ดีจริงๆมันเป็นแบบว่าเทคโนแครตนะ
ค่ะค่ะ อืม อ่าอ่า
ฮะ ก็นี่ยังตามด่าอยู่เลยเนี่ยวันนี้ก็ยังด่าอยู่เลย นะครับแต่คนทำดีอ่ะมันก็ต้อง
ค่ะ
คือเราต้องพูดความจริงอย่ากลัวใช่ไหมฮะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ถ้าพวกเราไม่พูดพี่พูดตลอดว่ารายย่อยเนี่ยคือเจ้าของตลาด
ตลาดอืม
ถ้าเราไม่พูดนะฮะเราไม่ทำอย่างหุ้นจองไม่เอา
ค่ะ อืม
ต่อไปมันจะขายใคร ก็เราไม่เอาถ้าหุ้นไม่ดีเราไม่เอา
ค่ะ
นะครับรายย่อยเนี่ยสำคัญมันจะไปเล่นกันเองกองทุนไอ้เจ้าไม่กี่คนก็ทำได้วันเดียว นะครับเราอย่าไปบ่นแต่เราต้องแสดงออกเขาเรียก ปฏิวัติเงียบ
ค่ะค่ะ
ใครเอาหุ้นไม่ดีมาไม่ว่าบงไหนมาหุ้นตัวเล็กแล้วไม่ได้อยู่ในคือไม่มีนวัตกรรมเอาแค่นี้ไม่มีนวัตกรรมไม่ต้องเอา มึงจะสวนปลามึงจะอะไรเล้าไก่อะไรเล้าหมูห่าอะไรแล้วแต่นะ ไม่เอา ไม่รับ
ค่ะอืม
นะครับ
<coughs>
อันนี้ก็ ต่อพูดต่อจากมอนนะฮะ
ค่ะ
ว่าอย่าคิดว่าประเทศไทยไม่ดี
อืม
อย่าคิดว่าตลาดหุ้นไทยไม่ดีที่ไม่ดีคือหุ้นไทย ตัวหุ้นไทยเนี่ยพี่จะบอกให้เจ้าสัวทั้งหลายแหล่เนี่ยปวดหัวปวดกะโหลกทุกคนแหละว่า
ค่ะ
จะปรับโครงสร้างยังไง นะครับให้คุณดูเลยนะครับถ้าใครยัง real estate แล้วก็อย่างแลนด์เฮาส์เนี่ยเขาปรับมานานแล้วจากการที่เขาเป็นไอ้ขายใช่ไหมฮะเขาเปลี่ยนมาเป็นโรงแรมมาเป็นค่าเช่าละ
ค่ะ ค่าเช่าอืม
เดี๋ยวนี้แต่เราจะไปหวังให้ราคาหุ้นเขาขึ้นไปแบบเดิมมันไม่ได้แล้วไง
ค่ะ
นะฮะอันนี้มันใช่ถ้าคุณจะมารับปันผลกับแลนด์เฮาส์เนี่ยมันใช่คือมองโลกทุกอย่างด้วยความเป็นจริง ความผิดพลาดในอดีตที่เราไปติดแลนด์เฮาส์อยู่10 บาทเนี่ยเพราะความเชื่อผิดๆที่เราใส่เข้ามาในตลาดกัน
อืม
ว่ายิวมัน 5% นะฮะ แล้วเราก็ไปซื้อพี่ก็จำได้เขาปันผล50 ตังค์นะตอนที่เขาอยู่10
อา
บาทแล้วตอนนี้มันเหลือ 3 บาทกว่าเพราะโครงสร้างเขาเปลี่ยนนั่นก็เป็นความรู้นักลงทุนพวกเราต้องช่วยให้ความรู้กับนักลงทุน
10 บาท อืมๆ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยนะกลุ่มที่ยังรอดอยู่คือคนที่เป็นเงินเล่นหุ้นในตลาดแสดงว่ายังมีเงินออมอยู่ แล้วไม่รู้ว่าออมก้อนสุดท้ายหรือเปล่า แต่อาชีพเนี่ยในช่วงนี้ไปอีก 2-3 ปีมันจะถูก disrupt เยอะมาก นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องช่วยกัน
ค่ะ อืม
เราต้องช่วยกันทั้งระบบนะครับ เราก็ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะครับ
ค่ะ
นักลงทุนก็ต้องทำหน้าที่นะครับใครยังอยู่ในหุ้นไทยอยู่พี่บอกเลยนะครับเจ้าสัวเหนื่อยทุกคน
อืม
เหนื่อยทุกคนครับจะเอาเป็นยังไงกลุ่ม CP โอนี่แบบนี้รายได้แบบนี้การ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงในช่วง3 ปีนี้จะรอดไหมอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ปัญหาเก่าก็ยังแก้ไม่จบปัญหาใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ทับถมอืม
ถมเข้ามาคนยิ่งตัวใหญ่ยิ่งขยับยากนะเมื่อกี้ก็มีคนบ่นเรื่องราคาน้ำมันหน้าปั๊มไอ้กลุ่มนี้ก็ใหญ่มากไอ้ลงกงลงการค้าการกันลงราคาน้ำมันลงราคาหน้าปั๊มไม่ลง
ค่ะ อืม
ก็มันเกิดจากโครงสร้างที่มันปรับมันจะปรับยังไงแต่ไม่ได้แปลว่าน้ำมันไม่ดีมันก็ยังเป็นพลังงานวันเนี้ย
ค่ะ อืม
ที่เราประเทศไทยอยู่รอดมาเนี่ยได้เนี่ยเพราะว่าไม่มีเงินเฟ้อหรือโลกไม่มีเงินเฟ้อเนี่ยก็เพราะไอ้น้ำมันที่อเมริกาผลิตขึ้นมานี่แหละ
ค่ะ
มันทำให้เงินเฟ้อไม่เกิดนะฮะเรากำลังอยู่ในภาวะเงินเฟ้อเกิดที่เกิดจากการที่เราหยุดผลิตไปช่วงโควิด เงินเฟ้อตรงนั้นน่ะมันรุนแรงมากนะครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้ตอนนี้เงินเฟ้อมันเริ่มลงมาเป็นปกติละแต่ถามว่าที่มันลงมาเนี่ยเพราะราคาน้ำมันไหมน้ำมันมันกดลงมาเนี่ย
โดน
นะครับมันทำให้เราจะต้องค่อยๆผ่านไปตรงนี้โดยราคาน้ำมันไม่ขึ้น เพราะถ้าน้ำมันเป็น cost push ขึ้นอีกอย่างเดียวนะต้นทุนการผลิตอะไรมันรุนแรงมากนะครับ
ค่ะ
ทรัมป์ก็ต้องขอบคุณทรัมป์ในเรื่องของการที่เขาหยุดสงคราม ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนนะฮะ
ค่ะ
มันอาจจะทำให้เงินเฟ้อในยุโรปเนี่ยมันกดลงนะฮะ
อืม
โดยทั้งหมดเนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคที่ไม่มีเงินเฟ้อนะฮะ
ค่ะ
เรากำลังจะอยู่ในยุคที่ oversupply นะฮะแล้วเราทำอะไรกันเราก็อยู่ในช่วงของการปรับพอร์ตนะฮะอันนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อไม่ได้แปลว่านะครับหุ้นน้ำมันหุ้นโรงกลั่นเนี่ยมันจะเจ๊งมันไม่ใช่นะฮะ นะครับ แต่ถามว่าบริษัทพวกนี้มันเหนื่อยไหมล่ะ
อืม
จบไปยังเนี่ยไอตัวเนี่ยไอท็อปไปสร้างใครสร้างโรงงานแล้วสัญญาจบแล้วเสียหายเท่าไหร่เนี่ยจบยังเนี่ยซัมซุงทิ้งงานไปเนี่ย
ยัง ยังไม่จบ
ก็ราคาก็มันขึ้นอยู่เนี่ยมันแก้ปัญหาเดิมเลยไม่รู้กี่หมื่นล้านจบไปยังความเสียหายเนี่ย
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ค่ะ
มันควรจะเลิกการขยายโรงงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันปิโตรเคมีได้แล้ว มันเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นไหม นะครับ เหมือนซัมซุงอ่ะถ้าเขายัง fishing อยู่อ่ะตกปลาไม่เปลี่ยนมาเป็นทางด้าน tech อ่ะวันนี้ไม่มีซัมซุง แต่เราถามว่าบริษัทตอนนี้บริษัทในไทยใครมีกลุ่มปตท.มีตังเยอะ
ค่ะ
ทำอย่างอื่นถ้าถามว่าจะทำอย่างอื่นได้ไหมถ้าคุณไม่เปลี่ยนบอร์ด เพราะบอร์ดมันกระทรวงการคลังคุณต้องแก้ให้จุดนะหัวไม่เปลี่ยนทุกอย่างไม่เปลี่ยนเราก็จะมาบ่นอยู่แบบเนี้ยปตท.
อืม ค่ะ
ได้เปรียบนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะส่วนของกลุ่มปตท.และวิสาหกิจมันเป็นส่วนที่มาช่วยการเก็บ ภาษีของคนไม่ได้ อันนั้นคือปัญหาถ้าใครเรียนเมื่อวานจะเข้าใจนะครับว่าเงิน fiat เนี่ยค่ามันอยู่ที่อะไร มันไม่ได้อยู่ที่ทุนสำรองระหว่างประเทศอย่างเดียว มันอยู่ที่ชั้นเนื้อของอะไรของเศรษฐกิจยังไง
ค่ะ
เราสามารถจะพิมพ์เงิน fiat ได้โดยอยู่ในเงื่อนไขอะไร 3-4 ข้อนะฮะเราก็จะเข้าใจไม่หลงไปกับคนที่เชียร์ BITCOIN แต่มาได้ค่าเงิน fiat คุณไม่เข้าใจระบบ ก็ต้องฝากด้วยนะครับว่า พี่ฝากเอกสารไปให้เขาแล้วล่ะบอกว่าช่วยไปให้เขาด้วยนะครับให้ช่วยอ่านด้วยถ้าจะเชียร์ BITCOIN ก็เชียร์ BITCOIN เดี๋ยววันที่30พี่จะฝากให้เขาด้วยนะฮะว่าเชียร์ BITCOIN ก็เชียร์ BITCOIN ไม่ต้องไปด้อยค่าเงิน fiat คุณไม่เข้าใจเรื่อง คุณไม่เข้าใจระบบทั้งหมดนะฮะ เอกสารคือที่พี่ส่งให้ม่อนเมื่อวานที่ส่งให้ลูกค้านั่นแหละ ฝากไปให้เขาอ่านด้วยแล้วเขาจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำไปมันเป็นความเสียหายกับเยาวชน ที่มุ่งไปถือบิตคอยน์อย่างเดียวนะฮะ พี่ไม่ได้เอ่ยถึงใครแต่พี่เป็นกัลยาณมิตรกับเขา อยากให้เขาเข้าใจให้เขาเลิกพฤติกรรมของการที่จะเชียร์บิตคอยน์จนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสร้างความเสียหายรอบที่แล้วรอบแล้วรอบเล่ากับเยาวชนยังไง นะครับส่วนคนกลุ่มอื่นที่ได้ประโยชน์จากบิตคอยน์อันนี้ มาเชียร์บิตคอยน์แล้วทำให้คนติดบิตคอยน์สูงเนี่ยอันนั้นพี่ไม่รู้จักกับเขาเขาไม่ได้พี่ไม่รู้จักไม่ใช่กัลยาณมิตรพี่นะครับ แต่ถ้าที่เป็นกัลยาณมิตรพี่ฝากสไลด์ไปให้เขาด้วยนะฮะ ว่า คนเราถ้าไม่เข้าใจ ก็เข้าใจได้เพราะพี่เตือนเขา ไม่ได้เกลียด ไม่ได้เกลียดนะครับ แต่ต้องการให้เขาอะ เป็นกลางเงิน fiat ยังอยู่ฮะ stablecoin ของอเมริกาก็ไม่ใช่คริปโตฮะก็คือหนุนโดยเงิน fiat ก็คืออเมริกาก็พิมพ์ fiat นะครับ stablecoin ฝั่งจีน ก็ไม่ได้หนุนโดย fiat ฮะ นะครับ หนุนโดยพวก อะไรโลหะต่างๆที่มีค่านะครับคือโลกมันเปลี่ยนครับคุณต้องศึกษาหาความรู้นะครับสิ่งที่เราป้องกันก็คือนักลงทุนเสียหายมาเยอะแล้วไม่ควรทำให้เขาเสียหายอีก นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครอ่ะ คุณต้องช่วย คนไทยตราบเท่าที่คุณช่วยได้นะครับ จบต่อเนื่องก็มาดูทองคำต่อนะฮะ แต่การเทรด Gold Future นะครับ แนวโน้มยังลงต่ออยู่ นะครับคือมันยืนยันมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เป็นช็อตใหญ่ละนะครับ แสดงว่าวันศุกร์ให้มาเยอะมากนะครับ4211นะครับกับ4032เนี่ย100กว่าเหรียญเพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ต้องคาดหวังหรอกว่ามันจะให้เยอะนะครับมันจะไม่ให้เยอะนะครับ แต่การลงรอบนี้มันก็จะต้องลงต่อไปโซนประมาณ 4,000 3,950 อันนี้มันเกิดขึ้นได้นะฮะในการวิเคราะห์นะครับ หรือ 3,900 ระหว่างวันแต่ ถ้าจะจบการปรับฐาน นะครับ การลงตัวนี้ยังเป็นคลื่น A อยู่นะครับเป็นคลื่น A นะฮะ ยังไม่จบครับตราบใดถ้ายังไม่มีการ มีสัญญาณขายใน time frame week ที่ชัดเจน นะครับถ้าตัดเนี่ยก็น่าจะจบนะฮะแล้วก็เกิดสัญญาณ oversold ใน time frame day เนี่ย ก็น่าจะจบของ คลื่น A นะฮะแล้วก็จะเด้งไปเป็นคลื่น B นะครับ คลื่น A แต่ในคลื่น A ของอันนี้ก็จะเป็น A B C นะฮะสลับซับซ้อนนะครับ แสดงว่าจากตรงเนี้ยกรอบบนน่ะจะอยู่ประมาณ 4,000 นะเมื่อเช้าก็เด้งขึ้นไปแล้วนะครับ 4107 แต่ตลาดเรายังไม่เปิดนะครับโซนแถวนี้แหละไม่เกินกว่านี้มากนะครับเพราะถ้าเด้งอีกเนี่ย นะครับแต่พี่คาดว่าไม่เด้งแล้ว นะครับ ไม่เด้งไม่ลงนะฮะ ยังเป็น short อยู่ นะครับ ยังเป็น short อยู่เพราะนั้นเมื่อเช้าใคร short หรือใครจะ short ตรงนี้ stop loss ก็อยู่ประมาณ 4125 ตั้งไว้ไกลนิดหนึ่งนะฮะคิดว่าขึ้นไม่ถึงหรอกนะฮะ ก็ยังเป็นการถือ short ต่อเนื่องมาจากการที่เรา short กันมาตั้งแต่เช้าเมื่อวานในโซน 4,200 นะฮะ นะครับแต่ถ้าใครจะเริ่ม short แถวนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับถึงว่ามันจะลงไป 4,000 3,900 อันนั้นเราไม่รู้นะฮะเพราะมันยังไม่เกิด ก็ต้อง short น้อยลงนะครับเพราะการลงไปรอบนี้อาจจะมีข้างล่าง downside อยู่100เหรียญนะครับ120เหรียญก็เพื่อที่จะขึ้นไปโซน 4,300 ละรอบนี้นะครับเป็นคลื่น B สรุปว่าคลื่น B เนี่ยก็จะวิ่งผ่านนะครับ 4195 แต่บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าถือ short อยู่ 4195 ทำไม คุณถูก force sell แน่นอนเพราะการลงไปคุณก็จะถูก force sell ถ้าคุณใส่ margin ไม่ พอดีตามกฎของตลาด นะครับคุณลองคำนวณดูถ้าคุณติดอยู่นะครับเพราะเมื่อวันศุกร์มีแต่คน long นะฮะ นะครับคุณติดอยู่เอาว่าวันศุกร์ 4,200 อ่ะแล้วลงไป 4,000 อ่ะคุณถูก force sell นะครับเพราะนั้นการเล่น future มันเป็นงานที่ละเอียดนะฮะแล้วไม่ได้งานหวังรวยเป็นงานเก็บอะไรฮะเก็บ cash flow ของเราไว้ใช้ประจำวันนะฮะไม่ใช่มุ่งที่จะรวยจากการเทรดทองมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ นะครับถ้าอยากรวยก็ต้อง ลงทุนในหุ้นจังหวะก็ไม่ใช่อีกนะฮะ จังหวะของการปรับเปลี่ยนใน2ปีนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะซื้อหุ้นตัวไหนแล้วรวย มันเป็นไปไม่ได้นะครับถามว่าแล้วจะไปเก็บเงินไว้ที่ไหนมันก็มี2ที่ ทองตอนนี้มีทองนะฮะทองยังขึ้นต่อได้อยู่ในจังหวะที่ BITCOIN ก็ปรับฐานนะฮะ BITCOIN เนี่ยอยู่ในช่วงการปรับฐานแล้ว แต่ไม่ได้โหดร้ายทารุณนะครับแต่ถ้าถามว่า ถ้าเอายาวๆเลยไหมอาจารย์ปี 2030 เนี่ย ถือทองคำวันนี้กับ BITCOIN วันนี้ แล้วกำไรเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรมากกว่ากันก็ต้องบอกว่า BITCOIN นะฮะไม่ถึงว่าในความเชื่อของเราในการวิเคราะห์จากข้อมูลของเรามันชี้แนะมาแบบนั้น ว่าโลกเนี่ย นะฮะจะไม่ไปพิมพ์เงินกระดาษมันใช้แล้วจะเป็นดิจิทัลนะเป็นเงินดิจิทัลซึ่งเรียก CBDC หรือว่าอาจจะเป็นตัวของ stable coin นะครับจะเป็น2อย่างแต่ก็เป็นดิจิทัลทั้งคู่นะครับ ถ้าอ่านกันไม่ได้แต่สุดท้าย2อันก็จะมาเชื่อมกันนะครับก็จะมีสิ่งที่ back up เหมือนเดิมนะฮะแต่ต่างกับเงิน fiat เดิมเวลา back up เนี่ย back up โดยเศรษฐกิจเป็นตัวสำคัญ นะครับเรื่องอันเนี้ยก็ส่งไปให้ละแล้วก็ ก็ยินดีที่จะเผยแพร่ให้กับทุกคนได้อ่านกันนะฮะผ่านวิชอะไรอะไรก็ได้นะครับแต่เนี้ยเราส่งให้กับคนที่เรียนนะฮะ คนที่เรียนก็จะไปอ่านดูก็จะเข้าใจเรื่องระบบเงิน fiat เรื่อง BITCOIN เรื่องทองคำนะครับเรื่องหลายๆเรื่องที่อยู่ในนั้นซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเรื่องที่มีคนพูดบอกว่าให้ประเทศไทยเนี่ยให้ซื้อ BITCOIN มาเป็นทุนสำรองมันซื้อไม่ได้มันผิดกฎหมายกฎหมายยังไม่ได้กำหนดแต่ไม่ได้แปลว่านะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครกำหนดให้ BITCOIN เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศเขากำหนดคือ IMF นะฮะ คุณจะถือไว้คุณถือไว้ยังแต่ประเทศไทยมันดำเนินการโดยกฎหมายนะครับการพูดว่าให้ประเทศไทยซื้อ BITCOIN ถือไว้อะมันถือแล้วมันลงบัญชีไม่ได้นะฮะไม่ใช่เขาไม่อยากซื้อนะครับ แต่คนพูดเนี่ยต้องถามตัวเองว่าคุณมีประโยชน์กับ BITCOIN ป่ะ ทำไมคุณจะเชียร์แต่ BITCOIN นะฮะ แต่บางกลุ่มเขาเชียร์ BITCOIN เขาไม่ได้ไปด้อยค่าเงิน fiat แต่มีหลายคนที่เชียร์ BITCOIN แต่ด่าเงิน fiat โดยที่คุณไม่เข้าใจนะฮะว่าระบบเงิน fiat เนี่ย ใช่มันถูกต้องใครจะพิมพ์เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่คุณพิมพ์ไปถ้า GDP คุณไม่โตนะครับเก็บภาษีไม่ได้นะฮะ พิมพ์ไปแล้วปรากฏว่าพันธบัตรที่อยู่ในธนาคารกลางมีแต่พันธบัตรรัฐบาลของตัวเองแบบเนี้ย มันก็เกิดเงินเฟ้อนะครับ แต่ถามว่าประเทศไทยจะเกิดเงินเฟ้อไหม มันจะเกิดได้ยังไงประเทศไทยไม่ได้พิมพ์เงินเลยเพราะอะไรครับเพราะมีเงินฝืด ประเทศจีนพิมพ์เงินขึ้นมาโต 7% จากปีที่แล้วปริมาณเงิน M มาเขาพิมพ์เงินนะครับ แต่ GDP เขาโต 5% เงินเฟ้อ 2% 7% ก็ปริมาณเงินที่โตขึ้นมาก็ไม่ได้ผิดปกติไม่ใช่ 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสร้างวาทกรรมเลยอย่าสร้างกรรมต่อไปเลยนะฮะถ้าไม่รู้จริงเนี่ยอย่าไปพูด อย่าไปสร้าง story นะฮะไม่รู้จริงอย่าพูดนะครับคนรู้จริงอ่ะเขาไม่ออกมาพูดคนที่แบงก์ชาติเขาก็ไม่ออกมาพูด นะครับผู้ว่าแบงก์ชาติเขาก็ไม่ออกมาพูดนะครับเพราะความรู้พวกนี้มันหาได้เองทั้งหมดมันเป็นความรู้ basic ปัจจัยพื้นฐานของคนที่ไม่มี bias นะครับอันนี้ก็วันนี้ไม่มีอะไรตลาดหุ้นก็ฮ่องกงก็ปรับฐานอยู่
ค่ะ อืม
อเมริกาก็คืนนี้ก็จะ rebound ตามที่บอกว่า วันศุกร์อ่ะถ้ามันไม่ rebound เลยคืนนี้มันจะขึ้นแรงแต่เมื่อวันศุกร์มัน rebound ขึ้นมานะครับจากจุดต่ำสุด300กว่าจุดแล้วเช้าแล้วคืนนี้มันก็จะขึ้น200จุดแต่ถามว่าการ rebound แล้วมันจบการปรับฐานยังฮะ มันยังไม่จบการปรับฐานนะครับ ก็ แต่ปีใหม่มันจะขึ้น ไปถึงนู่นแหละกลางปีหน้ามันก็ยังขึ้นอยู่มันยังไม่มีวาระอะไรแต่หุ้นอะไรที่ขึ้นพี่ว่ามันก็ขึ้นหมดแหละนะฮะ
ค่ะ
แบงก์มันก็ขึ้นเพราะ JP Morgan กำลังจะออกเหรียญ stable coin ใช่ไหม นะครับอันเนี้ยมันก็จะขึ้นแบงก์ก็จะขึ้นนะฮะหรือว่าถ้าคุณ
ค่ะ
อยู่ ในกลุ่ม tech ใหญ่นะฮะ tech ใหญ่มันก็จะขึ้นของมันนะครับเพียงแต่ว่าไอ้คำว่าขึ้นเนี่ย มันขึ้นจากที่ลงจบไปยังไง ใช่ไหมครับคือว่าเราจะซื้อ Microsoft แถวเนี้ย500ปรากฏว่ามันขึ้น 10% แต่มันขึ้นจาก 476เพราะมันจะปรับฐานไม่เสร็จอันนี้มันเป็นความยากของตลาดหุ้นช่วงนี้ แต่ถามว่าแล้วไอ้พวกเนี้ย Amazon อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเป็น Big Tech อะมันจะลงเอาตายไหมมันไม่ตายหรอกถ้าตายระบบมันก็พังเพราะอะไรฮะถ้าหุ้นพวกนี้ลงปั๊บนะฮะการระดมเงินมาสร้างไอ้ ศูนย์ของ AI แข่งกับจีนน่ะมันจะพังทันทีเลยในอเมริกาเขายอมไม่ได้หรอกครับเพราะฉะนั้นหุ้นพวกนี้มันยังไม่พัง
อืม
นะครับเพราะสุดท้ายก็อ่านออกหมดแล้วนะครับว่า ใครมี AI คนนั้นจะชนะนะครับ
อืม
เขาไปทางนั้นกันแล้วแม้กระทั่งจีนเนี่ย ก็รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรนะครับ
ค่ะ
มีแต่ก็ รัฐบาลไทยเนี่ยก็เห็นยังคุยกันอยู่เรื่องไอ้เขมรอะไรอยู่ไม่ยอมจบมันเนี่ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่าเป็นห่วงแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ตกรถนะเพียงแต่ว่าเข้าไปในสิ่งที่เขาทำกันช้า
อืมโอกาสเนาะ
ช้ากว่าเขาหลายปีเราแต่เราเข้าฮะเราเข้านะฮะ
เช้าชาวบ้าน
สุดท้ายเดี๋ยวจะเข้าแต่เราเข้าช้าเราเข้าช้า
ค่ะ
สมมติว่าเขาไปกันแล้วปี28 29เนี่ย ทุกประเทศเขาเป็นดิจิทัลหมดแล้วนะครับเข้าไปเช่นของเราก็ยัง
อืม ค่ะ
เข้าช้าเขาอาจจะไปเข้าปี30อะไรเงี้ยมันช้าแต่ก็คือเข้า
อา อาแต่
ของเราก็จะเข้าสู่ระบบกับเขาเหมือนกันเราก็มีความแข็งแกร่งของเราเหมือนกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันไม่ดีน้ำมันก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่ปัญหามันไม่ใช่อยู่ที่ว่าราคาน้ำมันไม่ดีปัญหามันอยู่ที่ว่า เราไม่รู้จะปรับโครงสร้างธุรกิจน้ำมันของเรายังไงเพราะมันใหญ่มากต้องใช้เงินเยอะมากแล้วเราก็ไม่มีเราจะไปตั้งศูนย์
การผลิตอืม
AI เหรอใครจะมาใช้เราเหรออะไรเงี้ยนะมันเป็นเรื่องที่ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะว่า
ค่ะ
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยปรับยากนะฮะ CPALL เนี่ย 7-Eleven มันยังอยู่นะฮะแต่ถ้ามันต้องปรับโครงสร้างขึ้นมาจริงๆมันจะปรับยังไง
อืม ค่ะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่ามันต้องใช้เงินทั้งหมดเลยนะฮะ
อา ค่ะ
ไอ้สิ่งพวกเนี้ยโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะเป็น automation แต่พี่ขออีกนิดนึงแล้วสุดท้ายมันก็ oversupply มันก็จะเป็นปัญหาทั้งหมด คือเราต้องรู้คือพี่คิดว่าประเทศไทยให้คิดข้ามไปไกลๆอ่ะ คนทำเพราะว่าพี่เข้าใจผู้ผลิตอุตสาหกรรมแล้วว่าเฮ้ยผลิตสินค้าสู้จีนไม่ได้ต้องทำ automation เอา automation มาใส่ปุ๊บเกิด oversupply ปุ๊บกลับกลายเป็นว่าเจ๊งเหมือนตอนสิ่งทอสมัยที่เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรเหมือนเรื่องเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเหมือนสิงคโปร์อ่ะเวลาเขาคิด จากวันที่เขาตามหลังไทยเขาคิดข้ามไปเลยเป็นศูนย์กลางการเงิน
ค่ะ อืม
เขาคิดศูนย์กลางเงินก็คือไม่เก็บภาษีเงินไหลเข้าที่สิงคโปร์เอาเงินไปลงทุนเพราะเขามีคนเชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศเขาเอาเงินพวกนี้ มาทำสาธารณูปโภคแทนภาษี
ค่ะ
เนี่ยอันเนี้ยมันเป็นของประเทศไทยก็ต้องคิดข้ามใครคิดอ่ะ ก็คิดแต่เรื่องจะเลือกตั้งคิดแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญคิดแต่เรื่องแบบนี้
อืม ค่ะ
มันก็จะช้ากว่าเขาแต่เดี๋ยวมันจะมีครับ
ค่ะ
มันจะมี
ค่ะมีช่วงวันและเวลาเนาะ
ของมันอ่ะเดี๋ยวของเราจะผ่านมา
ว่าจะ เรารอเวลาไหนอืมอืมค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีอย่าท้อแท้นะครับไปต่อได้แน่นอน
ค่ะ อย่าท้อแท้
นะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ไปไกลไปเทรดต่างประเทศกันหมดแล้วนักลงทุนไทยขอบคุณมากเลยนะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ข้อมูลต่างๆที่พี่นิพนธ์พูดถึงแล้วก็ว่ากันไปเนาะแต่ในส่วนหนึ่งจุดแข็งของประเทศไทยคือมีนักลงทุนรายย่อยแต่นักลงทุนรายย่อยจะโดนตลาดกินหรือเปล่านี่แหละนักลงทุนนะถ้าหากในส่วนตลาดหุ้นไทยหลักทรัพย์ไทยเองมีการพัฒนาการในการที่เติมเต็มเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนรายย่อยได้มีชีวิตรอดกันต่อไปนั่นเองเราก็ต้องติดตามกันดูนะว่าจะมีประดักอะไรเพราะจริงๆแล้วในอาเซียนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนักลงทุนรายย่อยใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะนักลงทุนถ้าหากนักลงทุนรายย่อยย่อยยับไปอีกเนี้ยมันก็ไม่เหลืออะไรให้กับประเทศไทยแล้วนะคะอ่ะก็ฝากกันไว้ในส่วนเรื่องราวของการเทรดทองคำนะก็ยังเป็น short อยู่นะแล้วก็ stop loss อยู่ข้างบนนั่นเองนะสำหรับนักลงทุนที่ตามเทรดทองคำแล้วก็ในส่วนตลาดหุ้นอเมริกาหรือว่าตลาดหุ้นจีนนะก็ต้องติดตาม